สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวครับนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับนัดที่2นะครับระหว่าง newcastle นะครับเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับเวลาตี 3นะครับหรือว่าตรงกับเช้าประเทศไทยนะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ ผลการแข่งขันนะครับในนัดแรกนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยบุกไปเยือนอาร์เซนอลมาก่อนนะครับเราก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับชนะมาได้2-0โดยได้ประตูจากอเลสเตอร์อิซักและแอนโทนีกอร์ดอนนะครับความพร้อมของทางฝั่ง ผู้มาเยือนนะครับอาร์เซนอลกันก่อนกันละกันนะครับอาร์เซนอลณตอนนี้นะครับมีลุ้นนะครับอยู่ทั้งหมด 3 รายการก็คือคาราบาวครับพรีเมียร์ลีกนะครับที่เป็นรองจ่าฝูงนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เข้ารอบแบบอัตโนมัตินะครับเป็น 8 ทีมที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับในนัดล่าสุดนะครับโอ้โหถ้าเกิดใครได้ดูนะโชว์ฟอร์มดีมากๆนะครับแฟนอาร์เซนอลบอกว่าถ้าเล่นได้อย่างนี้ทุกนัดนะคุณแชมป์ไปนานแล้วนะครับคือเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะครับ5-1นะครับซึ่งในเกมนี้นะครับทางมิเกลเตต้าเนี่ยตัดสินใจใช้ไมเลสลูอิสแคลลี่นะครับลงเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงนะครับแล้วก็ใช้นะครับกาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยไปทางด้านปีกขวานะครับทางซ้ายใช้เลโดทซานะครับก็เริ่มเกมมานะครับเป็นอาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วนะครับจากความผิดพลาดของกองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไคฮาแวร์ตนะครับตัดบอลได้นะครับจ่ายให้มาเตียวเนกายิงจ่อๆเข้าไป 1-0 นะครับซิตี้มาตีเสมอนาทีที่ 55 นะครับจาก ริงเบลฮาแลนด์นะครับ1-1นะครับแล้วก็อีก 1 นาทีถัดมานะครับโทมัสปาเตยิงไกลนะครับเข้าไป 2-1 นะครับแล้วก็ลุยส์สเคลลี่ก็มายิงให้นาทีที่ 62 เป็น 3-1 นะครับไม่จบแค่นั้นนะครับช่วงท้ายเกมครับไคฮาแวร์ตมายิงให้อาร์เซนอลนะครับนำ 4-1 และอีธานเอมวาเนลี่นะครับยิงปิดท้ายนะครับประเด็นนะครับโอ้โหมีมากมายในโลกโซเชียลเลยทีเดียวนะครับทั้งมีข่าวนะครับว่านะครับทางคุณพ่อนะครับของทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยออกมาโพสต์ปกป้องลูกชายนะครับที่เหมือนโดนทางผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยกดดันนะครับในเกมเนี่ยใช้เรียกว่ากดดันนะครับด้วยจิตวิทยาหลายๆรูปแบบนะครับยกตัวอย่างนะครับลูอิสเกลี่ยิงได้นะครับไปทำท่าเหมือนฮาแลนด์นะครับอยู่ตรงเสามุมธงนะครับด้านซ้ายมือของสนามนะครับแหมอันนี้ก็เป็นภาพออกมานะครับหลายๆมุมหลายๆช็อตเลยทีเดียวนะครับหลังเกมนะครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็มีให้สัมภาษณ์นะครับกับทางสื่อไว้เล็กน้อยนะครับอาร์เตต้าเนี่ยนะครับบอกว่ามันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมมากเมื่อพิจารณาจากคู่แข่งของเรานั่นก็คือซิตี้ซึ่งเราเล่นด้วยแล้วเราได้รับผลการแข่งขันที่ดีมาวิธีการที่เราทำได้มันทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษและมีหลายอย่างที่บอกได้เลยว่าเข้าทางเราพวกเขาเก่งมากๆนะแมนซิตี้แต่พวกเขาก็บังคับให้คุณต้องลงลึกและอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่อยากเจอบาง ในบางครั้งคุณต้องอาศัยโชคช่วยบ้าง และหลังจากนั้นคุณต้องมีประสิทธิภาพด้วยตัวคุณเอง เราต้องเล่นอย่างกล้าหาญและมันก็คุ้มค่าทุกอย่างเป็นไปตามทาง และนั่นคือผลการแข่งขันที่เรารอคอย ผมชอบที่ทีมแสดงให้เห็นถึงบุคลิกภาพและความสามารถในการแข่งขันอย่างมาก และเมื่อพูดถึงนะครับนักเตะดาวรุ่ง 2 คนนะครับอย่างเอวาเนลี่และลูอิสเคลลี่ที่สามารถทำประตูได้นะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยเล่นด้วยบุคลิกที่โดดเด่น เป็นนักเตะทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเตะที่กล้าหาญมากๆเนี่ยกล้าเล่น และเข้าใจว่าทีมของเราต้องการอะไร และเขาเล่นเพื่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น นักเตะเชื่อมั่นในตัวพวกเขาและนั่นเป็นเรื่องใหญ่นะครับเกี่ยวกับการแย่งชิงแชมป์นะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าเราต้องทำสิ่งที่ควบคุมได้ต่อไป วันนี้เป็นเกมที่ยากลำบากของเราแต่เรายังสามารถทำมาได้เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังเกมนะครับของทางมิเกลอาร์เตต้านะครับสำหรับตัวผู้เล่นที่เสริมในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับก็ยังไม่มีเข้ามานะครับมีข่าวว่ายื่นซื้อโอลิเวอร์กี้แล้วก็โดนปัดข้อเสนอออกมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีเสริมไหมนะครับแฟนอาร์เซนอลก็เฝ้ารออยู่นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับจะปิดในช่วงเช้านะครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับเราไปดูความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ Newcastle กันบ้างนะครับ Newcastle เนี่ยหลังจากที่ฟอร์มดีๆมานะครับอยู่ๆก็มาแพ้คาบ้านนะครับ2นัดติดต่อกันนะครับแบบงงๆนะคือได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับอย่างในนัดล่าสุดเนี่ยได้ประตูขึ้นนำจากฟูลแลมนะครับก่อน1-0จากยาคอบเมอร์ฟี่ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วอยู่ๆครึ่งหลังนะครับมาโดน2ประตูรวดนะครับจากราอูชิมิเนสแล้วก็นะครับโรโกมูนิสนะครับทำให้แพ้ไป2-1ในบ้านนะครับทั้งที่โอ้โหเล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมาตลอดนะครับแล้วก็มาพลาดนะครับแพ้เฉยเลยนะครับแพ้ทั้งบอร์นมัธนะครับแล้วก็มาแพ้ฟูลแลมอีกนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องเปิดบ้านรับอาร์เซนอลมันจะแพ้คาบ้าน3นัดติดไหมนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นที่นะครับทางเอ็ดดี้ฮาวใช้เนี่ยก็แทบจะเป็นชุดเดิมเลยนะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผู้รักษาประตูมาดินดูบัฟก้านะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายลุยส์ฮอลลิลาเมนโตนะครับเซนเตอร์ฮาร์ฟาบิงชาแดนเบิร์นนะครับมิดฟิลด์บูโน่กิมาไรส์นะครับซาโดโตนาลีจอลินตันข้างหน้าจะขอบเมอร์ฟี่นะครับเลสเตอร์อิซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับซึ่งมันก็เป็นชุดเดิมๆแต่อาจจะเพราะว่าใช้ชุดเดิมมาตลอดนี่แหละนะครับไม่ได้แทบใช้ตัวสำรองในการขึ้นมาเล่นมาสับเปลี่ยนในเกมใหญ่ๆเลยนะครับมันก็ทำให้นักเตะอาจจะมีการล้านะครับมีจังหวะที่ผิดพลาดได้บ้างนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดมีการปล่อยมิเกลอเมรอนนะครับกลับไปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับทีมแอตแลนตานะครับที่เคยไปดึงตัวมานะครับเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับหลังเกมที่แพ้ทางฟูลแลมนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เสียใจนะครับกับผลการแข่งขันที่ออกมาโดยการเป็นการแพ้คาบ้านนะครับซึ่งทีมก็เล่นได้ดีแต่ว่าไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้นะครับแต่ว่าต้องมองไปข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมคาราบาวคัพนะครับที่จะเจอกับอาร์เซนอลอยู่นะครับเมื่อพูดถึงการเซ็นสัญญานะครับตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าโหเราอาจจะไม่มีผู้เล่นสำรองที่ดีๆเลยนะถ้านะครับไม่มีการเซ็นผู้เล่นใหม่เข้ามาเพราะเพิ่งปล่อยทางมิเกลอาร์เมรอนออกไป ซึ่งการไม่มีผู้เล่นใหม่ก็อาจจะส่งผลกระทบถึงฟอร์มของทีมในระยะยาวเพราะว่าทาง Newcastle เนี่ยนะครับไม่ได้มีนักเตะเข้ามา ที่เป็นนักเตะที่สามารถสร้างผลกระทบที่ดีให้กับทีมนะครับคือสร้างผลการแข่งขันได้ดีเนี่ย3ตลาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับจากที่ผมอัดคลิปจะมีนักเตะใหม่ไปที่ newcastle หรือไม่นะครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในส่วนของ newcastle นะตอนนี้ก็จะมีคาร์ลวิลสันนะครับฮาวิบาร์แล้วก็จามารัสเซลนะครับยังเจ็บอยู่นะครับตัวเล่นอื่นนะครับก็กลับมาได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่านัดนี้จะมีการพักตัวผู้เล่นไหมหรือใช้ชุดเดิมไปยาวๆเพราะว่าโอ้โหดูท่าจะเริ่มล้ากันแล้วด้วยนะครับสำหรับตัวหลักๆนะครับของอาร์เซนอลนะครับก็จะมีเบนไวท์บุโกโยซาก้ากาเบรียลเชซุสแล้วก็ทาเคโรโทมิยาสึที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่นะครับ Head to Head อื่นๆที่น่าสนใจนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมด 195 นัดนะครับก็เป็น newcastle ชนะ 71 เสมอ 39เลยครับแล้วก็อาร์เซนอลชนะไป 85 นะครับ5นัดหลังสุดของ newcastle ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับส่วนอาร์เซนอล5นัดหลังสุดนะครับชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 นะครับโอ้โหถือว่าฟอร์มดีฟอร์มแรงมาจริงๆนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันกลายเป็น newcastle ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป3นะครับแล้วอาร์เซนอลชนะ 2 ครั้งนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับเวลาเล่นในบ้าน newcastle อยู่ที่ 2.4 ประตูต่อนัดอาร์เซนอลเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.6 ประตูต่อนัดนะครับในส่วนของค่าเฉลี่ยการเสียประตูนะครับ newcastle นะครับเล่นในบ้านเนี่ยมีโอกาสเสียประตูอยู่ที่ 0.9 ประตูต่อนัดอาร์เซนอลนะครับอยู่ที่ 0.9 ประตูต่อนัดเช่นกันโอ้โหพอกันเลยนะครับนักเตะที่ยิงประตูให้กับทาง newcastle มากสุดในถ้วยนี้นะครับเป็นซานโดโตนาลีกับอีซักแล้วก็ฟาเบียนชาคนละ2ประตูนะครับอาร์เซนอลเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับอีธานเอเวเนรีนัดนี้นะครับเชซุสไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับเอเวเนรีอาจจะได้ลงต่อเนื่องนะครับ หลังจากจบแมตช์นี้นะครับทาง newcastle จะมีเกม FA คัพนะครับไปเยือนเบิร์มิงแฮมนะครับอาจจะได้ใช้สำรองนะส่วนอาร์เซนอลตกรอบ FA คัพไปแล้วนะครับรอไปเล่นนู่นเลยครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับทาง newcastle เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับซึ่งตอนนี้ลงเล่นกับทาง newcastle นะครับทุกรายการ 26 นัดยิงไป 19 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ถือว่าลุ้นดาวซัลโวด้วยนะครับแล้วก็อีซักเนี่ยอย่างที่บอกผมพูดไปหลายๆคลิปคือเขาเคยมีข่าวนะให้สัมภาษณ์ว่าถ้าจะต่อสัญญากับ newcastle ออกไปทีมต้องได้ไปเล่นนะครับทาง UCL ในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่หมายปองของทีมอาร์เซนอลด้วยนะ <laughs> อีซักเนี่ยนะครับเหมือนอยากได้อยู่นะครับนักเตะที่น่าจับตามองในนัดนี้นะครับของทางอาร์เซนอลนะครับซึ่งน่าจะเป็นไคฮาแวร์ตนะครับที่เหลือเป็นหน้าเป้าคนเดียวไม่ใช่หน้าเป้าธรรมชาติด้วยนะครับของทางอาร์เซนอลณตอนนี้นะครับถ้าไม่มีเสริมเข้ามาใหม่นะลงเล่นทุกรายการ 33 นัดนะครับยิงไป 15 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์นะครับถือว่าแม้จะมีนะครับจังหวะที่โอ้โหผิดพลาดคือผิดพลาดในที่นี้นะครับไม่ได้ผิดพลาดอะไรคือยิงตรงๆไม่ค่อยเข้านะจังหวะการทำประตูแต่เขาก็ยิงถึง15ประตูเพราะฉะนั้นต้องยกเครดิตให้กับฮาแวร์ตด้วยนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่ง newcastle ก่อนละกันนะครับ อย่างที่บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยใช้ตัวหลักชุดเดิมเนี่ยมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องตัวสำรองที่จะขึ้นมาเปลี่ยนนะใครที่ จะสลับขึ้นมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ที่นี้ก็คือว่าจังหวะการเล่นนะครับหรือว่าการสร้าง Impact ให้กับทีมเนี่ยนะครับมันสู้ 11 ตัวหลักไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าตัวหลักๆเนี่ยเจ็บนะครับเจ็บแล้วไม่สามารถมีตัวเปลี่ยนนะครับ และล่าสุดก็ปล่อยทางมิเกลอเมรอนนะครับกับแอตแลนตายูไนเต็ดไปแล้วนะคืออเมรอนเนี่ยเป็นตัวจริงของนิวคาสเซิลมาตลอดหลายปี จนฤดูกาลนี้นะครับตกเป็นตัวสำรองของจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็ไม่ได้ลงต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยถ่ายออกไปนะครับจะมาในระบบเดิมนะครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูนะครับ มาตินดูบับก้านะครับ แบ็คขวานะครับ ติโนลิฟลาเมนโตนะครับ แบ็คซ้าย ลูอิสฮอล คู่เซนเตอร์ฮาฟฟาเบงชากับแดนเบิร์นนะครับ มิดฟิลด์3คนบรูโน่กิมาไลซาโนโตนาลีและโจลินตันนะครับ ข้างหน้า 3 คนนะครับจาคอบเมอร์ฟี่ทางขวา อเล็กซานเดอร์อิซักยืนหน้าเป้าทางซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดหลักนะครับของทางนิวคาสเซิลนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นสำรองนะครับที่อาจจะสลับลงเล่นบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โจวิลล็อกนะครับคีรันทิปเปียลูอิสไมลี่นะครับลีลอยเคลลี่พวกเนี้ยนะครับนิกโป๊ปเนี่ยกลับมาแล้วนะ แต่น่าจะนะครับนั่งอยู่ที่ม้าสำรองก่อนไม่แน่ใจว่านันนี้จะฟิตทันหรือไม่นะครับ ไปกันทางฝั่งทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลกันบ้างนะครับอาร์เซนอลเนี่ยหลังจากเตะกับนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้มีเกมเอฟเอคัพเพราะฉะนั้นจะได้พักยาวนัดนี้ต้องส่ง 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดนะครับอย่างน้อยๆ ให้ชนะนะครับ 2-0 ไปก่อนแล้วไปลุ้นต่อเวลากับยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เข้ารอบชิงนะครับในถึงแม้จะเป็นถ้วยเล็กนะอาร์เตต้าก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะเขาเรียกว่ากำอุจจาระดีกว่ากำลมอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในนี้อาร์เซนอลจะมาในระบบเดิมนะครับนั่นคือ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูใช้ตัวจริงเลยครับดาบิดลายานะครับแบ็คขวาจูเลียนทิมเบอร์นะครับแบ็คซ้ายนะครับกำลังฟอร์มดีเลยนะครับเจ้าหนูลุยส์แคลรี่นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับก็เป็นกาเบรียลมากันเยสและวิลเลียมซิลบาคู่เดิมนะครับมิดฟิลด์3คน ก็ตัวจริงไปเลยนะครับมาตินโอเดกาดนะครับโทมัสปาเต้นะครับแล้วก็ดีแคนไรท์นะครับด้านบนนะครับอาจจะมีคำถามเล็กน้อยว่าจะจับใครไปเล่นนะครับเพราะว่าทางด้านฝั่งขวาเนี่ยสลับกันเล่นหลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นไรสเตอร์ลิงกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับเรโดทอสซานะครับแล้วก็มี ทางนะครับอีธานเอมานเนลลี่ด้วยนะครับแต่ดูจากฟอร์มแบบนี้นะครับทางขวาเนี่ยน่าจะใช้อีธานเอมานเนลลี่ที่ยิงได้ด้วยนัดที่แล้วนะครับหน้าเป้าเป็นไคฮาแวร์ตทางซ้ายนะครับกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่า นิวคาสเซิลเล่นในบ้านแข็งแกร่งนะครับถือว่าถึงแม้ว่าจะแพ้มานะครับคาบ้านมา 2 นัด แต่ว่าแพ้ไม่ขาดแพ้ 1 ลูกนะครับในนัดล่าสุดนะครับก็คือแพ้ไป 2-1 นะแล้วการมาเยือนของอาร์เซนอลจัดเต็มอยู่แล้วนะครับทางเอ็ดดี้ฮาวน่าจะวางระบบนะครับเล่นรับแน่นนะครับแต่ว่ามีจังหวะสวนเกมรุกสวยๆนะครับนัดนี้นะครับขออนุญาตทายผลว่าเสมอกันไปนะครับ2-2 นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของนักเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล 2024-2025 ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาลาเทรนต์แล้วก็ฟันไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อ LINE @GoToStadium นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า 100 แมตช์เลยทีเดียวนะครับ